สวัสดีครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ โอ้โห เกม Resident Evil 7 นะฮะ ที่ผมและทีมงานเนี่ยเชื่อเลยฮะว่าเพื่อนๆหลายคนคงเล่นกันจบไปไม่รู้กี่รอบแล้วนะครับแม่โดยวันนี้ฮะประเด็นที่เราจะมาพูดถึงกันนะฮะก็จะมีที่มาจากปัญหาโลกแตกที่ซีรีส์นี้เจอกันมาตลอดเลยครับนับตั้งแต่มีการปรับโฉมของเกมจากภาคแรกๆฮะที่เป็นมุมกล้องแบบ CCTV หรือกล้องวงจรปิดมาเป็นมุมกล้องแบบมองผ่านหัวไหล่ตัวละคร พร้อมกับการเปลี่ยนระบบเกมนะฮะให้เน้นไปทางแอคชั่นมากขึ้น แต่พอทำแบบนี้ฮะก็เลยกลายเป็นว่าเสียงจากแฟนๆก็เลยแตกออกเป็น2ฝ่ายครับฝ่ายหนึ่งก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเคนะมันมันกว่าเดิมอีกนะฮะ dynamic เกมนี่ก็ออกมาไม่อึดอัดแล้วกับอีกฝ่ายหนึ่งฮะก็ที่ชื่นชอบระบบของภาคเก่าฮะก็มองว่าเฮ้ยนี่มันอะไรวะเนี่ยไม่ใช่ Resident Evil แล้วโอ้เกมมันต้องเน้นแก้ปริศนาดิโอ้ขวายความหลอนสิฟ้าอะไรแบบนี้นะฮะมี inner นิดนึงเอาเข้าจริงๆแล้วนะฮะมันก็ไม่มีฝ่ายไหนถูกหรือผิดหรอกครับเพราะการที่จะเปลี่ยนโฉมของเกมเพื่อให้เข้ากับแอคชั่นมากขึ้นเนี่ยก็มีเหตุผลของมันอยู่ครับอย่างน้อยนะฮะมันก็ทำให้ซีรีส์นี้เนี่ยเจาะเข้าหาผู้เล่นหน้าใหม่ได้มากขึ้นการปั้นตัวละครอย่างลีออนหรือคริสเนี่ยให้เก่งเหมือนซูเปอร์ฮีโร่ก็ช่วยให้เกิดแฟนคลับของ2ตัวละครนี้ขึ้นมากมายเลยฮะและแน่นอนว่ายอดขายของทั้งภาค 4-6 ก็มากกว่าสมัยก่อนภาค 1-3 และโค้ดเวโรนิก้าจนเทียบไม่ติดเลยกระทั่งในภาค 7 ครับทาง Capcom ฮะก็เลือกที่จะเปลี่ยนโฉมของเกมอีกครั้งนะฮะโดยให้เกมนี้ปรับมาใช้มุมมองแบบบุคคลที่ 1 พร้อมกับใช้ธีมนะฮะที่เป็นแนวหลอนเหมือนกับภาคแรกๆทำเอาแฟนๆทั่วโลกเนี่ยฮะเกิดเสียงแตกกันเป็นหลายฝ่ายกันเลยทีเดียวซึ่งในจำนวนนั้นนะฮะก็มีคนบอกว่ามันเป็นมุมมองของเกม FPS นะฮะแบบนี้ไม่เล่นโว้ยบางคนก็บอกนะฮะว่ามันหลอนเกินไปครับอุ้ยหลายคนเลยฮะทิ้งจอยเลยบอกไม่เอาด้วยนะฮะแบบนี้ไม่เล่นเหมือนกันนะฮะบางคนนะฮะก็บอกว่าภาคนี้ฮะมันไม่มีพวกลีออนครับมันไม่ใช่ Resident Evil แล้วแบบนี้ไม่เล่นโว้ยอ้าวแม่งไม่เล่นกันหมดเลยทำไมกูเห็นคนเล่นเยอะจังวะปะโท และนั่นนะฮะรายการเฮ้ยจริงเหรอ by Play รอบนี้ฮะผมกับทีมงานเพย์จะมาขออธิบายชี้ให้เห็นว่า Resident Evil 7 นะฮะมันยังคงเป็นเกมนะฮะที่มีกลิ่นอายของความเป็น Resident Evil ครบถ้วนแถมยังมีการผสมผสานระหว่าง Resident Evil ยุคดั้งเดิมและยุคโมเดิร์นเข้าด้วยกันนะฮะโอ้ยโดยการนำจุดเด่นของระบบเกมนะฮะภาคนั้นภาคนี้มายำรวมกันได้อย่างลงตัวอีกด้วยซึ่งมีอะไรจากภาคไหนกันบ้างนั้นนะฮะเรามาชมกันเลยดีกว่าครับผมคำเตือนฮะโหรับรองเลยฮะว่าเทปนี้นะฮะเราจะมีการ spoil เนื้อหาบางส่วนของ Resident Evil 7 ด้วยนะฮะถ้าเกิดใครยังเนี่ยเล่นไม่ถึงนะฮะก็ให้ข้ามไปก่อนก็ได้นะครับผมแต่จากชั่วโมงนี้แล้วนะฮะก็ spoil กันจนจบไปหมดแล้วนะฮะระวังด้วยละกัน ภาคที่ 1 ครับ สิ่งที่ Resident Evil 7 นะฮะดึงจากภาคแรกมาเลยนะฮะมาใช้อยู่ก็มีหลายอย่างฮะอย่างแรกที่เห็นชัดที่สุดเลยฮะก็คือไอ้ลังใส่ไอเทมครับโอ้โห คุ้นเคยกันดีนะฮะที่นอกเหนือจะมีประโยชน์นะครับในการจัดสรรไอเทมให้กับตัวเราแล้วนะฮะมันยังมีคุณสมบัติเหมือนกระเป๋า4มิติของโดเรมอนอีกด้วยครับไม่ว่ามันจะอยู่ลังแบบนี้ที่ไหนฮะของของเราที่เคยใส่ไว้ในลังใบอื่นนะฮะก็จะถูกโอนมาอยู่ในลังใบนี้ที่เราเจอครบทุกชิ้นเลย ต่อมาก็คือระบบเซฟครับตรงนี้นะฮะแม้ว่าตัวเกมเนี่ยจะมีการเปลี่ยนจุดเซฟนะฮะจากเครื่องพิมพ์ดีดนะฮะมาเป็นเครื่องอัดเทปก็จริง แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนได้ลองนะฮะระดับความยากที่มีชื่อว่า Mad House นะครับก็จะรู้ว่าโหมดนี้นะฮะเราจะสามารถเซฟได้จำกัดจำนวนครั้ง และการจะเซฟได้ในแต่ละทีนะฮะเราจะต้องหาไอเทมที่เป็นม้วนเทปคาสเซ็ตเหมือนกับตลับหมึก ink ribbon ที่เราเคยใช้ในภาคแรกนั่นเองฮะอีกเรื่องฮะที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยครับก็คือการเก็บปืน shotgun ที่นำมุกมาจากภาคหนึ่งมาใช้แบบเต็มๆเลย นั่นก็คือกับดักครับที่หากเราหยิบปืน shotgun มาแล้วเนี่ยกับดักในห้องจะทำงานทันที โดยในภาค 7 นะฮะจะ soft ลงมาหน่อย ตรงที่ว่าไม่มีกับดักที่ทำให้เราตายครับแต่เป็นแค่ประตูเนี่ยปิดทำให้เราออกไปไม่ได้แค่นั้น ภาคที่ 2 ครับในส่วนของภาค 2 นะฮะสิ่งที่ Resident Evil 7 นะครับได้นำมาก็คือระบบที่ผู้เล่นสามารถเพิ่มพื้นที่ช่องใส่ไอเทมในตัวเราได้นั่นเองนะฮะซึ่งภาค 2 นั้นนะครับเราจะมีโอกาสได้เข้าไปห้องห้องหนึ่งฮะที่มีปืนกลกับกระเป๋าใบเล็กๆให้เก็บ โดยกระเป๋าใบเล็กที่ว่านี้ฮะจะช่วยเพิ่มจำนวนช่องใส่ไอเทมจากเดิม 8 ช่องเป็น 10 ช่องได้ครับซึ่งภาค Resident Evil 7 เนี่ยเราจะเจอกับกระเป๋าที่เพิ่มจำนวนช่องใส่ไอเทมให้เราได้เช่นกัน โอ้ยอย่างนี้ก็สบายแล้วสิภาคที่ 3 ครับ ในภาคนี้ฮะก็ต้องถือว่า Resident Evil 7 เนี่ยนะฮะมีการดึงระบบบางอย่างนะครับมาใช้เป็นแกนหลักของตัวเกมเลยทีเดียว เริ่มตั้งแต่การไล่ล่าของแจ็คเบเกอร์ภายในบ้านครับ ที่พี่แกนะฮะจะคอยเดินตามหาเราทีละห้องนะฮะยังไม่ลดละอารมณ์นี้นะฮะจะเหมือนกับเจ้าเนมิซิสที่เป็นบอสของภาค 3 นี่แหละฮะแถมเวลาที่เรายิงแจ็คจนล้มลงไปนะครับสักพักมันก็ฟื้นขึ้นมาใหม่ครับราวกับว่าไอ้ที่เรายิงไปนั้นเนี่ยแทบไม่มีผลอะไรกับมันเลย อีกทั้งนะฮะเรายังต้องเผชิญหน้ากับพี่แกอีกหลายรอบด้วย เรียกว่าถ้าไม่มีเนมิซิสเป็นไอดอลเนี่ยก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะฮะ ส่วนระบบที่มีการนำมาจากภาค 3 นะฮะมาปรับใช้ก็คือการผสมไอเทมเพื่อสร้างกระสุนปืนครับ โดยในภาค 3 นั้นนะฮะจะมีไอเทมที่มีดินปืนให้เราเก็บ ซึ่งเราต้องนำมันมาผสมกับอุปกรณ์ที่ชื่อว่า Reloading Tool นะฮะแล้วเราจะได้กระสุนปืนมา และถ้าหากนะฮะเรานำดินปืนเนี่ยมาทำกระสุนชนิดเดิมนะฮะซ้ำกัน 7 ครั้งขึ้นไป ก็จะสามารถสร้างกระสุนเวอร์ชั่นอัปเกรดได้ด้วย ตรงจุดนี้ครับภาค 7 นะฮะก็จะมีให้เราทำกระสุนได้ทั้งแบบธรรมดา และกระสุนอัปเกรดครับแต่จะต่างกันตรงที่การทำกระสุนอัปเกรดนั้นเนี่ยเราแค่ไปหาไอเทมเวอร์ชันอัปเกรดมาผสมกับดินปืนแทน ไม่ต้องรอผสมจนครบ 7 ครั้งเหมือนในอดีตอีกแล้วนั่นเองครับ ภาค 4 ครับ ภายในเกม Resident Evil 7 นะฮะจะมีไอเทมอยู่ชนิดหนึ่งครับ ที่ชื่อว่า Steroid ที่เหมือนกับเราฉีดเข้าสู่ร่างกายแล้วเนี่ยจะเพิ่ม Max HP หรือขีดพลังชีวิตสูงสุดของเราได้ครับ โดยสรรพคุณที่ว่านี้นะฮะจะเหมือนกับสมุนไพร Yellow Herb ของภาค 4 ที่เราฮะต้องนำมาผสมกับสมุนไพร Green Herb เสียก่อน หลังจากนั้นนะฮะพอใช้แล้วเนี่ยก็จะขยายเกจพลังชีวิตของลีออนให้ยาวขึ้นได้ ง่ายๆก็คือช่วยให้เรามีพลังชีวิตเยอะพอที่จะโดนคนในบ้านเบเกอร์เนี่ยอัดเป็นกระสอบทรายได้นานขึ้นนั่นแหละครับแม่ ภาคที่ 5 ครับสำหรับภาคนี้ฮะที่แฟนๆภาคเก่าหลายคนบ่นฮะก็ยังมีบางระบบครับที่ Capcom นะครับเอาปรับมาใช้ใน Resident Evil 7 อยู่นะครับนั่นก็คือระบบคีย์ลัดครับที่ผู้เล่นสามารถเปลี่ยนสลับอาวุธที่ถือได้ด้วยการกดเพียงปุ่มเดียว อย่างในเวอร์ชันคอนโซลครับก็จะเป็นการกดปุ่มทิศทางอะไรประมาณนี้นะฮะซึ่งระบบนี้นะครับจะช่วยให้ตัวละครของเราเนี่ยมีความคล่องตัว ไม่ต้องไปกดปุ่มเมนูเปลี่ยนปืนให้วุ่นวายอีกต่อไปฮะส่วนในกรณีของภาค Revelation นะฮะก็มีการบุกเบิกระบบฟื้นพลังชีวิตที่รวดเร็วมาใช้ครับจากเดิมฮะที่ในภาคก่อนๆนะครับผู้เล่นจะต้องกดเข้าเมนู แล้วค่อยเข้าไปกดใช้ไอเทมฟื้นพลัง แต่ในภาค Revelation นะฮะก็ได้มีการปรับให้ใช้ไอเทมฟื้นพลังด้วยการกดปุ่มคีย์ลัดเพียงปุ่มเดียวเหมือนในภาค 7 ครับก็มีการกดปุ่มคีย์ลัดปุ๊บอีธานนะฮะก็จะเอาน้ำยานะฮะมาราดมือฮะจนแผลหายเป็นปลิดทิ้ง ขออนุญาตเล่นมุกซ้ำหน่อยนะฮะถ้ายาแบบนี้นี่มีขายในโลกความเป็นจริงนะฮะขวดละแสนก็น่าจะมีคนยอมจ่ายแน่นอนนะฮะโอ้โหเล่นรักษาได้ครอบจักรวาลแบบนี้นะฮะเหมือนอะไรนะไอสเปรย์ฉีดอะ first aid เลยเนี่ยภาค Revelation 2 ครับเป็นที่น่าแปลกครับว่าตลอด 20 ปีที่ผ่านมาของซีรีส์นี้นะฮะบรรดาตัวละครต่างๆนะครับล้วนสั่งให้ย่อตัวลงแล้วเดินไม่ได้ครับกว่าจะมาย่อตัวแล้วเดินแบบย่องได้นะก็ปาเข้าไปภาค Revelation 2 นู่นเลยฮะโดยในภาคดังกล่าวนะฮะเกมนะฮะจะให้เราเนี่ยใช้วิธีการย่องเดินไปเพื่อลอบฆ่าศัตรูแบบไม่ให้มันรู้ตัวครับและไม่เปลืองกระสุนด้วย เช่นเดียวกับภาค 7 ฮะซึ่งจะมีหลายจุดครับที่อีธานจำเป็นจะต้องย่องไปฮะเพื่อหลบสายตาของแจ็คและมาเกอรีสองผัวเมียแห่งบ้านเบเกอร์ที่คอยตามล่าเราทุกฝีก้าวเลยครับและยังใช้การย่อตัวเพื่อลอดผ่านช่องต่างๆนะครับไปยังห้องอื่นได้อีกด้วย ว่าแต่ย่อแล้วเนี่ยเมื่อไหร่ซีรีส์นี้จะกระโดดได้สักทีนะครับผมก็ไม่เข้าใจฮะหุ่นก็ดีดีกระโดดก็ยากยากนะครับไม่รู้ทำไมในภาค Operation Raccoon City นะฮะสำหรับภาค spin-off ตัวนี้เนี่ยเพื่อนๆอย่าเพิ่งคิดนะฮะว่าจะมีข้อติจนหาข้อดีไม่ได้เลย โดยภาคนี้นะครับได้เป็นจุดเริ่มต้นของการนำระบบ Blind Fire มาใช้นะฮะหรือเรียกง่ายๆก็คือการยิงแบบไม่ต้องกดปุ่มเล็งนั่นเองนะครับซึ่งระบบที่ว่านี้นะฮะมีการใช้กับเกมแนว FPS ไปหลายเกมแล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นทั้ง Call of Duty หรือ Battlefield นะครับที่หากผู้เล่นเจอศัตรูเข้ามาในระยะประชิดและการเล็งยิงก็คงจะลำบากนะครับดังนั้นการยิงแบบไม่ต้องเล็งฮะก็พอจะแก้ปัญหาตรงนี้ได้ระดับหนึ่ง แต่ก็จะมีข้อเสียครับคือความแม่นยำที่จะได้เนี่ยน้อยกว่าการเล็งยิงอยู่พอสมควรครับนอกจากนี้นะฮะยังมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอยู่นิดนึงนะฮะคือช่วงที่เราเนี่ยได้สู้กับแจ็คเบเกอร์นะครับภายในห้องชำแหละ ซึ่งเรานะฮะจะต้องใช้เลื่อยไฟฟ้าครับดวลกับแจ็คที่ใช้กรรไกรยักษ์ครับตรงนี้เนี่ยทีมงานเข้าใจว่าน่าจะเป็นการเคารพซีรีส์ Clock Tower นะครับอุ้ยถ้าใครเคยเล่นนะครับบอกเลยว่าหลอนมากนะครับเป็นอันดับหนึ่งนะครับของแนวสยองขวัญในยุคบุกเบิกนะครับก่อนเกม Resident Evil จะมีอีกนะครับผมโดยกรรไกรยักษ์นี้นะฮะจะเป็นอาวุธของตัวร้ายประจำซีรีส์เลยครับที่เกมเมอร์ในยุคนั้นเนี่ยเรียกได้ว่ามนุษย์กรรไกรและประเด็นนี้นะฮะหากมองดูแล้วเนี่ยก็จะน่ามีความเป็นไปได้มากขึ้นอีกครับเพราะหลังจากที่บริษัท Human Entertainment นะครับผู้สร้าง Clock Tower นะครับประสบปัญหาล้มละลายและต้องปิดตัวไปครับทาง Capcom ฮะก็ได้ไปซื้อลิขสิทธิ์เกมนะครับมาเป็นของตัวเองในภายหลัง จนมีการสร้าง Clock Tower ภาค 3 นะครับออกมาบนเครื่อง Play 2 แต่ก็ยอดขายเจ๊งไม่เป็นท่าฮะและก็ไม่มีการทำภาคต่อออกมาอีกเลย ทั้งหมดนี้นะฮะก็เป็นเพียงแค่การยกตัวอย่างคร่าวๆครับของเกม Resident Evil 7 นะฮะที่มีการดึง gameplay ของภาคก่อนๆมาประยุกต์ใช้ และก็น่าจะเหมือนกับเป็นสิ่งที่บ่งชี้ให้แฟนๆทุกฝ่ายนะฮะได้เห็นว่าแม้ว่า Resident Evil 7 นะฮะจะกลับไปสู่รากเหง้าเดิมของมันนะฮะแต่ถึงกระนั้น Capcom ฮะก็ยังต้องการที่จะพบกันครึ่งทางกับแฟนๆนะฮะทุกกลุ่มให้มาปองดองกันนะครับในภาค 7 นี้ และนั่นก็เป็นเพราะว่ามีองค์ประกอบของแต่ละภาคที่ทุกคนชื่นชอบรวบรวมอยู่ในภาคนี้เอาไว้หมดแล้วนั่นเองนะครับขอเพียงแค่ว่าให้ทุกคนลองเปิดใจครับอย่าไปตีกรอบว่า Resident Evil ต้องมีตัวละครหลักมาเป็นพระเอก อย่าไปจำกัดแค่ว่า Resident Evil จะต้องบู๊แหลก อย่าเอาแต่ตั้งแง่กับ Resident Evil ภาคใหม่ๆนะครับว่าไม่มีอะไรดีเลย พยายามทำใจล่มๆฮะแล้วลองหยิบเกมนี้มาลองเล่นดูครับแล้วก็จะรู้ว่า Resident Evil 7 เนี่ยมีครบทุกรสชาติจริงๆ แต่ทำใจก่อนนะครับมันหลอนมากนะครับถ้าเกิดหยิบขึ้นมาเล่นแล้วเนี่ยอย่าทิ้งจอยนะครับผมเอาละฮะเพื่อนๆนะครับเป็นไงบ้างครับชมคลิปแล้วชอบนะฮะหรือมีความคิดเห็นยังไงฮะก็ให้ลองทิ้งคอมเมนต์ไว้ทางด้านล่าง